สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวพบกันเป็นประจำนะคะในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลค่ะนำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะประเทศไทยเสนอเป็นสมาชิก OECD ค่ะการเป็นสมาชิก OECD นะคะเป็นการยกระดับประเทศของเราในด้านของเศรษฐกิจธรรมาภิบาลและก็ความสามารถในการแข่งขันในการที่จะดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเพื่อที่จะให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยจะพาคุณผู้ฟังนะคะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทแล้วก็ภารกิจหลักของ OECD ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะในเรื่องนี้นะคะนายปราณปรีมหิทธานุกรค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะคะพร้อมกับคณะได้มีการยื่นหนังสือแสดงเจตจำนงสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาเรียกย่อๆว่า OECD อย่างเป็นทางการที่กรุงปารีสนะคะประเทศฝรั่งเศสนับว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งของประเทศไทยนะคะในการที่จะเป็นสมาชิก OECD ใน OECD นะคะมีตัวแทนสมาชิกประเทศเนี่ยตอนนี้ทั้งหมด38ประเทศด้วยกันในองค์กรพร้อมทั้งตัวแทนจากสหภาพยุโรปหรือว่า EU ก็ได้เข้าร่วมรับฟังวิสัยทัศน์ของไทยในการขอเข้าเป็นสมาชิกก็คือจะมีการเหมือนแถลงในการขอเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะโดยทางด้านของนายปราณปรีค่ะก็ได้เผยนะคะว่าทุกฝ่ายให้การสนับสนุนประเทศไทยด้วยดีเพราะว่าเป็นประเทศเดียวในอาเซียนนะคะที่ทำงานร่วมกับ OECD มาตลอดระยะเวลานานกว่า 42 ปีแล้วก่อนที่จะรู้ผลว่าไทยเรานั้นจะได้ยกระดับตัวเองเป็นสากลโดยการเป็นสมาชิกของ OECD หรือไม่เรามารู้จักกันค่ะว่า OECD นั้นมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็มีดีอะไรทำไมเราถึงเข้ามาขอเป็นสมาชิกค่ะการเป็นสมาชิก OECD นะคะหมายถึงมาตรฐานระดับโลกค่ะองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่า OECD นี้เป็นองค์การระหว่างประเทศที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2503 ปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิก 38 ประเทศส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปและก็อเมริกาเหนือนะคะมีภารกิจหลักก็คือการกระตุ้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและการค้าโลกเป็นเวทีเปรียบเทียบนโยบายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค้นหาวิธีแก้ปัญหาที่ต่างเผชิญร่วมกันค่ะรวมไปถึงการประสานงานนโยบายทั้งในประเทศและก็ระหว่างประเทศสมาชิกนะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการปราบปรามการค้าผิดกฎหมายค่ะ สำนักงานใหญ่ขององค์การ OECD ตั้งอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการลงนามก่อตั้งองค์กรนี้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม คริสตศักราช 1960 ค่ะ สมาชิกที่ก่อตั้งนะคะ ตอนนั้นมี 20 ประเทศด้วยกันนะคะ ก็จะมีอดีต 18 ประเทศสมาชิกของ OEEC หรือว่า Organization for European Economic Cooperation ค่ะ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นชื่อเดิมก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น OECD ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศในแถบยุโรปตะวันตกนะคะ ยกเว้นสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็จะมีออสเตรเลีย เบลเยียม เดนมาร์ก ฝรั่งเศส กรีซ ไอร์แลนด์ ไอซ์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ โปรตุเกส อังกฤษ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกี แล้วก็เยอรมนีตะวันตกค่ะ ส่วนอีก 2 ประเทศที่เพิ่มเข้ามานะคะ ทำให้สมาชิกที่ก่อตั้ง OECD ในปี 1960 มี 20 ประเทศก็คือแคนาดาและก็สเปนค่ะ ปัจจุบันนะคะ OECD มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 38 ประเทศได้กล่าวไปแล้วเมื่อข้างต้นค่ะ โดยสมาชิกของ OECD มีประชากรรวมกัน 1,370 ล้านคน มีค่าอายุเฉลี่ยของประชากร 80 ปี ส่วนขนาดของเศรษฐกิจของ 38 ประเทศรวมกันนั้นเทียบเท่ากับ 41.1% ของ GDP โลกเลยนะคะ นี่เป็นข้อมูลเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผลักดันการเติบโตของ GDP โลกนะคะ 27.2% ด้วยกันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาก็คือ 2556 ถึง 2566 ค่ะ แล้วการที่ไทยเราเข้าเป็นสมาชิก OECD มันจะดีอย่างไร ผลการศึกษาของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะคะ หรือว่า TDRI ค่ะ ก็ได้ชี้นะคะว่าการที่ประเทศไทยได้เข้ามาเป็นสมาชิก OECD ก็จะทำให้ GDP ของไทยนั้นโตขึ้นได้ถึง 1.6% หรือประมาณ 200,000 ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนมาก แม้ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เพียงแต่เมื่อยื่นเจตจำนงขอเข้าเป็นสมาชิกก็จะทำให้ประชาคมโลกนั้นเฝ้าดูว่าไทยนั้นมีเจตนาที่จะยกระดับประเทศให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้นในหลากหลายด้านด้วยกัน นั่นก็ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยยกระดับด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นการที่ไทยนะคะ ซึ่งนำโดยนายปราณปรีรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ยื่นเจตจำนงสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ OECD ต่อนายมาติอัสโคมันเลขาธิการ OECD อย่างเป็นทางการเมื่อช่วงวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาพร้อมได้แสดงวิสัยทัศน์ของไทยในการขอเข้าเป็นสมาชิก ถือว่าเป็นผลดีกับประเทศไทยค่ะ แต่ว่าระยะเวลาการจะได้เป็นสมาชิกเร็วหรือช้าแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าไทยเราทำตามเงื่อนไขต่างๆของ OECD ได้เร็วหรือว่าช้าเท่านั้นเองค่ะ ถ้าประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิก OECD ได้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ เพราะว่าจะมีการลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น คนไทยก็จะมีงานทำเพิ่มขึ้น มีการจ้างงานจำนวนมากขึ้นนอกจากนี้แล้ว OECD เองก็ยังมีแผนในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งก็จะช่วยสร้างบุคลากรของไทยให้มีศักยภาพมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะเวลานี้นะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าเรานั้นขาดแคลนแรงงานที่มีศักยภาพ และการเข้าเป็นสมาชิกแบบนี้ก็จะเป็นการปฏิรูปในส่วนนี้ในเวลาเดียวกันค่ะ ก็เป็นคำกล่าวของทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีปานปรี ค่ะซึ่งท่านก็ได้ขยายความต่อนะคะว่าสิ่งที่ประชาชนจะได้จากการที่ไทยเข้ามาเป็นสมาชิก OECD นั้นคือความมั่นคงทางเศรษฐกิจจะมีมากขึ้นเพราะว่ากลุ่มของประเทศสมาชิก OECD เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ไทยเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเราก็มีสิทธิ์ที่จะก้าวข้ามกับดักการพัฒนาที่ติดอยู่หลายปีแล้วก็มีความประสงค์ที่จะขยับฐานะขึ้นเป็นประเทศพัฒนาแล้วในปี 2580 ซึ่งก็เป็นเวลาอีกไม่นานค่ะหรือว่าไทยเราอาจจะทำได้ก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วมาดูเรื่องของโอกาสและอุปสรรคบนเส้นทางในการที่เราจะเป็นสมาชิกกันบ้างภายหลังจากการแสดงวิสัยทัศน์ต่อตัวแทนประเทศสมาชิก OECD ทั้ง 38 ประเทศแล้วนะคะรวมทั้งตัวแทนจาก EU เข้าร่วมรับฟังโดยมี 3 ประเทศที่ตั้งคำถามสำคัญเลยค่ะกับประเทศไทยส่วนประเทศอื่นๆนะคะให้ความสนับสนุนที่ไทยมีเจตจำนงในการเข้าเป็นสมาชิก OECD เนื่องจากว่าไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ทำงานร่วมกันกับ OECD มาตลอดระยะเวลา 42 ปีปัจจุบันนะคะหน่วยงานไทยมีส่วนร่วมในกลไกและก็โครงการต่างๆของ OECD รวม 48 โครงการซึ่งรวมถึงโครงการที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันก็คือโครงการ PISA นะคะ PISA และไทยก็ยังเป็นภาคีตราสารทางกฎหมายของ OECD ทั้งสิ้น 10 ฉบับด้วยกันค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะไทยก็ยังเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีโครงการความร่วมมือทวิภาคีกับ OECD ในรูปแบบของ Country Program นะคะโดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการระยะที่ 2 ทำให้ประเทศไทยได้มาตรฐานหลายด้านในการเข้าเป็นชาติสมาชิกซึ่งรวมทั้งด้านของเศรษฐกิจธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมการค้าความสามารถในการแข่งขันและก็เศรษฐกิจสีเขียวค่ะ ต่อคำถามนะคะที่ว่ายังมีสิ่งใดที่จะมาเป็นอุปสรรคในการเข้าเป็นสมาชิก OECD ของไทยนั้นหรือไม่ทางด้านของท่านปานปรีนะคะก็ได้บอกค่ะว่าสิ่งที่ OECD ให้ความมั่นใจไว้กับทางไทยเราในวันที่ยื่นแสดงความจำนงขอเข้าเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการนั้นมีความมั่นใจว่าเขาจะให้การสนับสนุนไทยเต็มที่แต่สิ่งที่มีความกังวลก็คือภายในประเทศของเราเองค่ะที่จำเป็นต้องมีการอธิบายแล้วก็ชี้แจงเพราะในขั้นตอนการเข้าเป็นสมาชิกจะต้องเกิดการปฏิรูปแล้วก็มีการแก้ไขกฎหมายบางส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลจึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะให้เข้าใจว่าทำไมจึงมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายหรือจำเป็นอย่างไรที่เราจะต้องเข้าเป็นสมาชิกซึ่งเรื่องนี้ท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลโดยตรงและท่านนายกรัฐมนตรีเองก็จะขึ้นเป็นประธานของคณะกรรมการนี้เพื่อที่จะขับเคลื่อนประเด็นต่างๆให้ไทยเข้าสู่การเป็นสมาชิก OECD ได้เร็วขึ้นค่ะ ก็นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของไทยเราเนี่ยก็ได้ช่วยงานทางองค์กรอย่าง OECD เนี่ยมานานถึง 40 กว่าปีแล้วแต่ว่าเรานั้นไม่ได้เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการค่ะในเรื่องนี้เราก็ได้ทำการยื่นขอเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วก็ต้องมาดูกันนะคะว่าเราจะสามารถเข้าได้ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายใดๆเพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐานสากลแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนั้นอยู่ในความเข้าใจบนพื้นฐานนี้ด้วยนะคะว่าเป็นความจำเป็นจริงๆเพราะการเข้าเป็นสมาชิก OECD เนี่ยนะคะถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะขยายเศรษฐกิจของเราในการลงทุนจากชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในหลายๆแขนงด้วยกันค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญก่อนที่ทางรัฐบาลนั้นจะมีนโยบายออกมาจากกรรมาธิการที่ได้มีการตั้งขึ้นมาเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนมาต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะคะที่หลายคนก็อาจจะคาดหวังกันมานานก็คือการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงกรุงเทพนครราชสีมานะคะก็มีแผนว่าจะทำให้แล้วเสร็จในต้นปี 2571 ค่ะเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรมาติดตามกันนะคะ นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงภายใต้ความร่วมมือระหว่างไทยจีนระยะที่ 1 ก็คือช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาค่ะว่าปัจจุบันนะคะงานก่อสร้างมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะติดปัญหาอยู่2สัญญากรณีเรื่องผลกระทบต่อมรดกโลกบริเวณพื้นที่ก่อสร้างสถานีอยุธยาซึ่งอยู่ในสัญญาที่ 4-5 ค่ะและก็สัญญาที่ 4-1 ปัญหาโครงสร้างร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาช่วงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ดอนเมืองโดยกระทรวงคมนาคมพร้อมเดินหน้าการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนเพื่อที่จะเปิดบริการต้นปี 2571 ค่ะโดยให้ความมั่นใจนะคะว่าปัญหาเรื่องผลกระทบมรดกโลกจะได้ข้อยุติในเร็วๆนี้หลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ก็ได้ส่งงานการประเมินผลกระทบต่อแหล่งมรดกโลกให้ทางองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกภายในเดือนเมษายนนี้ค่ะ สำหรับปัญหาความล่าช้าโครงสร้างร่วมนะคะช่วงบางซื่อดอนเมืองเรื่องนี้ค่ะก็ระบุค่ะว่าเนื่องจากว่าขณะนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอ.ยังไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ประกอบกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI อาจไม่ขยายเวลาบัตรส่งเสริมการลงทุนให้เอกชนผู้ดำเนินโครงการก็คือบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดกิจการร่วมค้าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โฮลดิ้งจำกัดและพันธมิตรได้อีกค่ะเนื่องจากว่ามีการขยายมาแล้วถึง2ครั้งก็จะทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะคู่สัญญากับเอกชนไม่สามารถออก NTP ให้ได้และก็มีแนวโน้มว่าผู้รับงานไม่ประสงค์จะดำเนินโครงการต่อไปดังนั้นการจะดำเนินโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินต่อไปเป็นหน้าที่ของสกพอ.พิจารณาตัดสินใจก็เชื่อว่าแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าวก็จะมีความชัดเจนภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะในกรณีที่โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินไม่สามารถเดินหน้าต่อได้จริงกระทรวงคมนาคมโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะดำเนินการช่วงโครงสร้างร่วมเองยืนยันค่ะว่าภาครัฐก็พร้อมจัดหางบประมาณมาลงทุนเพื่อให้โครงการรถไฟไทยจีนเดินหน้าได้จนแล้วเสร็จแล้วก็เปิดบริการต้นปี 2571 ได้ค่ะติดตามกันยาวๆเลยนะคะว่าไทยจีนในช่วงกรุงเทพไป โคราชเนี่ยจะเสร็จทันไหมแล้วก็ในส่วนของเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็อุตภเปาเนี่ยนะคะก็จะดำเนินต่อไปอย่างไรรฟท.จะเข้ามาดำเนินการช่วงที่มีการหยุดไปไหมนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าจะได้คำตอบหลังจากที่มีการเคลียร์หลายๆสิ่งนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นคือเป็นช่วงที่เขาเคลียร์นะคะแต่ว่าคำตอบเนี่ยจะมาในห้วงไหนเรายังไม่ทราบมาปิดท้ายกันนะคะสำหรับเรื่องของไกด์ทัวร์นะคะหลายๆคนก็อาจจะทราบบ้างแล้วนะคะว่าไกด์ทัวร์เนี่ยไม่สามารถที่จะจัดทัวร์เองได้นะคะเรื่องนี้ก็เลยมีการลงโทษให้เป็นตัวอย่างด้วยจากกรมการท่องเที่ยวค่ะโดยทางกรมการท่องเที่ยวได้มีการเร่งจัดการไกด์นะคะก็คือจัดทัวร์เองเนี่ยแหละค่ะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตมีการสั่งพักใบอนุญาตของไกด์หรือว่ามัคคุเทศก์นะคะโดยทันทีเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่นักท่องเที่ยวร้องเรียนว่าไกด์รายหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนำนักท่องเที่ยวประมาณ16คน มาร่วมจอยกันค่ะเขาใช้คำนี้ก็คือมาร่วมทัวร์กันค่ะบนเรือยอชต์ไปเกาะเฮเพื่อไปชมพระอาทิตย์ตก จนทำให้จำนวนของนักท่องเที่ยวบนเรือนั้นมีจำนวนเกินกว่าที่ได้กำหนดไว้แล้วก็ไกด์รายนี้ก็ยังประพฤติตัวไม่เหมาะสมนะคะใช้คำพูดหยาบคายต่อนักท่องเที่ยวถือขวดน้ำกระท่อมขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะล่าสุดค่ะนายจตุรนต์ ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยวก็ได้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่ก็คือสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขาภาคใต้เขต2ประสานงานร่วมกับสถานีตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงก็พบว่า ไกด์รายดังกล่าวก็ได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายแต่ดำเนินการจัดหาเรืออาหารแล้วก็จัดการนำพานักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆเองซึ่งก็เข้าข่ายการประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาตเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวดำเนินการเอาผิดกับไกด์รายดังกล่าวในฐานความผิดการประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเร่งสืบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะทั้งนี้ในส่วนของความประพฤติและการปฏิบัติหน้าที่ของไกด์รายดังกล่าวนั้นถือว่าไม่เหมาะสมนะคะหากเข้าข่ายการกระทำผิดต่อระเบียบคณะกรรมการธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ว่าด้วยมาตรการการปฏิบัติหน้าที่ของมัคคุเทศก์กรมการท่องเที่ยวจะดำเนินการปรับเป็นพินัยและก็พักใช้ใบอนุญาตมัคคุเทศก์รายนี้ทันทีค่ะ เราต้องทำความเข้าใจนะคะว่าการที่เราเป็นไกด์มีใบอนุญาตถูกต้องนะคะเราไม่สามารถที่จะจัดทัวร์เองได้นะคะเราจะต้องยื่นขออนุญาตก่อนนะคะก็ต้องมีการจดทะเบียนอย่างเรียบร้อยในการที่เราจะนำเที่ยวเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยด้านความปลอดภัยต่างๆเป็นเรื่องสำคัญนะคะถ้าเกิดเนี่ยอย่างนี้ภาพออกมาก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อประเทศไทยซึ่งเราเนี่ยลงทุนในการสร้างภาพลักษณ์ของเราไปหลายล้านบาทความร่วมมือต่างๆของพี่น้องประชาชนแต่ถ้าจะต้องมาเสียในเรื่องของการที่เราอยากจะมีรายได้เราแค่มีใบ อนุญาตเป็นไกด์ที่ถูกต้องแต่มาจัดนำเที่ยวแบบไม่ถูกต้องข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆที่อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นมาในที่สุดเพราะว่าเมื่อปากต่อปากเดี๋ยวนี้ก็เป็นโลกของโซเชียลมีเดียด้วยนะคะแบบนี้ทำไม่ถูกต้องถ้าเรารู้จักใครที่ทำอยู่แบบนี้เราต้องเตือนกันนะคะเราก็แจ้งไปที่ทางกรมการท่องเที่ยวได้นะคะเพราะว่ามันก็อันตรายเหมือนกันอาหารเอ่ยหรือว่ายานพาหนะเอ่ยก็ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยอย่างในเรื่องนี้ค่ะก็คือมีกรุ๊ปทัวร์อยู่แล้วแล้วก็พากรุ๊ปทัวร์เข้ามาเสริมอีกแล้วเรือเนี่ยเขามีจำนวนจำกัดน้ำหนักในการที่เราจะนำคนขึ้นไปถ้าเกิดเหตุขึ้นมาที่ไม่ดีนะคะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวค่ะเป็นยังไงต่อในเคสนี้นะคะก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาว่ากันไปละค่ะแต่ว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราแจ้งได้นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584